ฉันดันมาป่วยตอนท้องแบบนี้ ไหวแน่นะวิ ปวดหัว ตัวร้อน ไอจาม จะทำยังไง 9 ยาปลอดภัยที่คนท้องต้องมีติดบ้านไว้ มาดูกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะแม่ท้องถ้าป่วยแล้วจะรักษาอาการด้วยตัวเองได้ไหม คำตอบคือได้แน่นอนค่ะ ถ้าเราใช้ยาที่ปลอดภัยสำหรับคนท้อง ก็บรรเทาอาการป่วยได้เบื้องต้น ยาสามัญประจำบ้านที่คนท้องควรติดไว้ จะมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ 1. กลุ่มยาแก้ปวดกรณีที่คุณแม่มีอาการปวดหัวตัวร้อน มีไข้อ่อนๆ ยาแก้ปวดที่ลดไข้ที่ปลอดภัย ได้แก่ ยาพาราเซตามอล ยาไทเลนอล และยาอะเซตามิโนเฟน ซึ่งถ้าใครมีประวัติแพ้ยาพาราเซตามอล ก็ควรงดยาตัวนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าทานยาขนาดเม็ด 650 มิลลิกรัม ให้ทานซ้ำทุก 8 ชั่วโมง จนกว่าอาการไข้จะลดค่ะ 2. กลุ่มยาลดน้ำมูกและคัดจมูก สำหรับยาแก้อาการคัดจมูกและน้ำมูก มียาตัวเดียวที่ปลอดภัยสำหรับแม่ท้องค่ะ คือยาคลอเฟนิรามิน ถือว่าปลอดภัยสำหรับการตั้งครรภ์อ่อนๆ 3 เดือนแรกมากค่ะ หากเริ่มมีอาการน้ำมูกและไข้อ่อนๆ ก็สามารถทานยาตัวนี้ควบคู่กับยาพาราเซตามอล เพื่อลดอาการนี้ได้ในเบื้องต้น จนกว่าอาการจะดีขึ้นค่ะ 3. กลุ่มยาแก้ไอแห้งๆ ถ้าไอปล่อยไว้นานในช่วงตั้งครรภ์ 3 เดือนแรก อาจทำให้คุณแม่เสี่ยงต่ออาการแท้งได้ค่ะ ถ้าคุณแม่มีอาการไอ แนะนำให้ใช้ยากลุ่มเด็กซ์โตนและเมโทฟาน เป็นยาที่ปลอดภัยกับคุณแม่ท้องค่ะ ซึ่งยากลุ่มนี้แนะนำถ้าไปซื้อที่ร้านยาต้องถามเภสัชก่อนนะคะ ว่ามีเคมีตัวอื่นผสมด้วยไหม เพราะเป็นอันตรายกับลูกในท้องได้ ควรแจ้งเภสัชว่าจัดยากลุ่มนี้สำหรับคนท้องค่ะ 4. กลุ่มยาละลายเสมหะ ยาละลายเสมหะที่ดีและปลอดภัยสำหรับคนท้องได้แก่ ยากลุ่มอะเซติซิสเตอีนและบรอมเฮกซิน เป็นยาที่ปลอดภัยสำหรับคนท้องค่ะ ในกรณีที่มีอาการเสมหะก็ทานได้เลย และกินร่วมกับดื่มน้ำอุ่นๆ ก็จะยิ่งช่วยละลายเสมหะไปในตัวค่ะ 5. กลุ่มยาแก้อักเสบ ยาปฏิชีวนะสำหรับทั้งการอักเสบติดเชื้อ ทางเดินหายใจ ช่องปาก ช่องหู ทางเดินอาหาร ทางเดินปัสสาวะ และทางช่องคลอด และทางผิวหนัง ยาที่ปลอดภัยสำหรับคนท้องที่สุด คือยากลุ่มเพนิซิลลินค่ะ แม้จะปลอดภัยที่สุดแต่ก็ไม่ควรทานในปริมาณมากและซ้ำบ่อยจนเกินไป เพราะอาจทำให้มีผลกระทบกับลูกในท้องได้ค่ะ เท่านี้แม่ท้องก็ดูแลอาการป่วยได้เบื้องต้น โดยไม่มีผลอันตรายกับลูกในท้อง ถ้าคุณแม่มีอาการที่หนักขึ้น แม้จะบรรเทาด้วยยากลุ่มนี้แล้ว ต้องรีบพบแพทย์ทันที เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้องนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อสุขภาพของลูกในครรภ์
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย